เป็นสองข้างเลยแต่ข้างนี้ไม่น่าเหมือนจะไม่เป็นเลยเนาะ
ลองดูแล้วกัน
มกมกมก
นี่ติดตรงนี้นี่ใช่ไหม
นะ ปวดมกมกมก
ใช่ปะ ห้อยพระอะไรมาช่วยได้ปะ
โอ้ร้านไหน มาส่งร้านไหนของ
ลึกของมันลึกมันแข็งมัน ต้องเข้าใจในระดับหนึ่งว่ามันเหมือนฟันคุดน่ะ ทนนิดนึงลูกมันลึกเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ถ้าไม่เอาข้างล่างขึ้นมันก็ไม่มาเห็นไหมเนี่ยเสร็จแล้ว
เคยตัดอยู่พี่เขาตัดแป๊บเดียว ไม่เหมือนร้านอื่นซ้ำแซะซ้ำแซะ
เอา
เออ
แซะอยู่
มา
ทำแซะแม่งขวเคลียร์อยู่นั่นแหละเคลียร์อยู่นั่นแหละ
นั่นแหละ อืมแล้วไม่ออกหรอก
จริง ไม่ออกกลับไปบ้าน
ตัด ซ้ำแซะจน บวม
เราทนไม่ได้เราเลิกเอง
เสร็จแล้ว อีกข้างเลย
เอาไปเลย
เคยมาแล้วเหรอ
สาวเคอรี่ทำอะไรยิ้มได้
เขาเคยมาแล้ว
เอาเลย จำไม่ได้
สาวเคอรี่
นิดหนึ่ง หนึ่งสองสาม
ไม่ใช่
เสร็จแล้ว
ของงัดของ
เห็นไหม
เวลางัดไงมันเจ็บนิดนึง
ทีเดียว
นิดนึง
เดี๋ยวก่อนยังไม่ถึงตัวเองเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ถ้าร้านอื่นมันเคลียร์อยู่นั่นแหละ เคลียร์อยู่นั่นแหละ เคลียร์จนระบมอ่ะ
ดินมันเข้าไปยัดด้วย
อืม
มันเลยแบบว่า มันซับมันทับซ้อนกันมันคนละแบบ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
นี่ก็ขมเหมือนกันนะ เผาเข้าไปนะ
เดี๋ยวจะตัดให้มิดเลยหัวเราะคอยออกเขาดีนะ
กูตัดเองจนแว้งจนอะไรหมดกูคิดว่าจะไม่ได้มาไม่น่าเลย
ตัดเองตัดไม่ได้หรอกคนเจ็บก็ล้างเจ็บก็ล้าง
ไม่ละ
เสร็จแล้วต่ออีกข้างเลย ข้างหนึ่งก็เป็นเนาะ
เป็นครับ
ปุ๊บ
เขาตอบเป็นเรื่องนี้เลย
สต็อปไว้ อยู่ข้าวแล้วนะเดี๋ยวจะกินเล็บขบแล้วนะ แต่พี่จำไม่ได้หรอก พี่ก็พูดไปงั้นเนี่ย ช่วงงัดนี่แน่ช่วงตัดกับช่วงงัดนี่แน่มันจะต้องเอาข้างล่างขึ้นด้วยไง อันนี้ลึกมากเลยอ่ะ
ถ้าไม่มีพรสวรรค์ทำไม่ได้จริงๆคนต้องมีพรสวรรค์ด้วย ไม่มีพรสวรรค์ ไอ้กลัวคนไม่มีพรสวรรค์เคลียร์แม่งนะเคลียร์จนเขียว
อีกข้างเลยนะพร้อมไหมนะ
ได้
ได้เนาะ ถ้าเป็นลมก็ไม่เป็นไรเนาะ
ไม่เป็นไร
โอเค
ไม่ไรหลวงพ่อองค์ใหญ่อยู่
ไม่ลง
1169ไม่เป็นไรไม่ต้องเรียก เอาขึ้นอีกทีนึงนะ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะอะไรอะ อะไร
โอ้เข้าลึกด้วย
เสร็จแล้วลูกเสร็จแล้ว เสร็จแล้วลูก โอ้อันนี้ติดหนังด้วยอ่ะให้พักแป๊บนึงให้พักแป๊บนึงเอาขึ้นแล้วล่ะ มันปิ้นลงไปเมื่อกี้นี้
เอ๊ะเมื่อกี้เขาเดี๋ยวไม่ฟังเขา
เอาเลยเขาเรียกไง โหหิวข้าว โหหมดเลยเนี่ยหิวข้าว บอกเดี๋ยวไง
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลย
อันนี้ลึกอ่ะครั้งหนึ่งสุดท้ายแล้วพร้อมปะ
อะไรครับ
โอเคพร้อมนะห้ามชักเท้าออกนะลูกจะได้ทีเดียว
จี๊ด
โอ้มันชี้ใช่เข้าใจเข้าใจ ตีแต่ว่าพี่กำลังเอาไม้หน้าสามตีก็แล้วกัน เสร็จแล้ว แหลมเหมือนกันตัวนี้ นี่ อ่ะจบข่าว ดูซะก่อน โอ้จริงๆเนี่ยเหมือนไม่มีอะไรแต่มันมีหมดเลย เลขที่ออก60
68ดิ
นี่หวยออกอ่ะ
38
พรุ่งนี้หวยออก
อ๋อ
38ดิแม่ หวยต้องออก38
สาวคนนั้นขยันเนาะ สาว
สามไม่รักเลยงั้นวันเนี่ย
ไม่รักวันนี้ไม่รัก
หนูว่าไม่ชอบ
รัก6 กับ 5
รักหก
ปิดแล้วนะ
โอเค
น้องคนนั้นพูดยิ่งน่ากลัวเอาคัตเตอร์กรีดแล้วก็ดึงโอ้
อันนั้นเขาเป็นของเขาเองไงเขาก็แบบเขาก็รักษาของเขาเองเขา บอกเขาหาร้านตัดไม่ได้
ยิ่งน่ากลัวโหดนะ
คนบ้านเราไม่ค่อยรู้หรอกว่าหนูตัดเล็บ นี่ขนาดรู้ยังไม่มาเลยอยู่ที่ไหนคะ พังงาหรือนั่น <laughs> อะไรเนี่ย เขาเรียกอะไรเนี่ย ดังเงะอะไรวะจังหวัดอะไรวะ
ใคร
เนี่ยจังหวัดอะไร สามชายแดนภาคใต้
อำเภอสะแงะ
เออทางแงะอะไรสักอย่างเลยไม่มาที่ไหนได้อยู่แค่นี้เอง อะไรยังเก่งแล้ว
ถ้าตาบอกว่าจะมาหมดวันนี้เราก็ไม่ตัดเมื่อวานนั่งตัดอยู่คนเดียวตัดจน
ยังไม่ได้เป็นข้างที่ นู้นเลยโอ้ย
เอาเลยเต็มที่
เต็มที่อยู่แล้วเนี่ยไม่มีใครบอก
กับชีวิตเอา
ลื่นลง
พี่ทิพย์เป็นไร
นี่หนัง
นิดเดียว
เสียวหรอก มันดิ
ไหน
โอ้โห
ข้างโน้นใส่ไปไม่ได้แล้วล่ะ
ฮะ
ข้างโน้นไปไม่ได้แล้ว
ไปไหน
ตัดไม่ได้เลย
ทำไมอ่ะ
เอา
ได้
ไหนไหนมึงมาตัดมึงตัดให้หมดเลย
นี่เสร็จแล้ว
มันเจ็บอยู่แล้ว
มันเจ็บอยู่แล้ว
ตัดแล้วมึงก็ไปกินยาแก้อักเสบ
โอ้โหทุกเที่ยวเลย
ก็มึงไม่เป็นจน แก้ไขไม่ได้มึงเพิ่งมา
นี่ นี่นี่อะไรเนี่ยตัดข้างนี้เสร็จแล้วจะไม่ตัดข้างนี้
เออ
หนองขนาดนี้จะไม่ตัด
โอ้ปวดเลยสิ
อย
อือหือกูงี้
ขาอ่อนเลยนี่
เป็นลมเปล่า
อดมมี
ก็ขึ้นแล้วไม่มีหรอกที่ไม่ตัดอะตัด
ตัดเข้าไป
1669ได้พี่ทิพย์ standby เลย
เรียกเลย
เอาไงเนี่ย
เออ
โอ้
โอ้ยหน่องอันนี้แล้ว
ย
แค่นี้เสร็จแล้ว
โอ้
อ่ะอีกทีเดียวก็ขึ้นแล้ว
ถ้าเป็นอย่างนี้เราอยากตัดจะตายอยากให้ตัด
โอ้ ย
มันปวดตรงเป็นหนองนี่แหละ
โอ้ยเขาไอ้นี่ยังไงนี่
เป็นหนอง
กิ้งมาไม่กินยามา
มันไม่กิน มันจะ
หมด
นี่ต้องเจออย่างนี้ คนทำเขายังไม่กลัวเลยตา
นั่นบอก
คนเชียร์เชียร์ใหญ่เลยเว้ย
อันนี้เขาเป็นไอ้นี่ไงเขาเป็นลงโคลนมาไง
ไม่ลงใส่ขาบูท
ไม่ลงอะไรข้างล่างไอ้นี่ทั้งนั้นเลยขี้เคนทั้งนั้นเลย
ใส่ขา
ใส่บูทแต่นายใส่ถุงเท้าอ่ะใส่มาพ่อกิ๊ก
ใส่สิ หัวเราะ
โทรศัพท์จ้า
แป๊บนึงค่ะ
คุณพ่อกิ๊ก
เนี่ยดูสิก็นี่
ไม่รู้ไม่เห็นเลยไหนดูดิ
หายแล้ว บีบหนองแล้ว บีบหนองออกแล้ว
เอาแม่
พอสวัสดีนะคะวันนี้จะมาแนะนำนะคะ ในเรื่องของอุปกรณ์ที่ใช้ตัดเล็บขบนะคะ มันก็จะมีคือหนึ่งนี่เลยค่ะ กรรไกรเวียดนามนะคะสังเกตดีๆนะคะมันจะมีตาเวียดนาม ตีตะปั๊มเลยนะคะว่า made in เวียดนามนะคะ ตัวนี้จะใช้ตัด เล็บขบทุกประเภทเลยไม่ว่าจะเป็นหนองมาหรือว่าจะเป็นหนังแข็งเอยหรือเป็นเล็บขบ หนังเอยหรือหลายๆประเภทนะคะที่เจอก็คือจะใช้ของแบรนด์เวียดนาม ทุกผลงานคือจะใช้แค่กรรไกรชุดนี้นะคะก็จะมีเปลี่ยนกันไปนะคะประมาณ20ชุดได้ ก็ จะใช้ตัวนี้ในการตัดนะคะหนึ่งคือมันคมสามารถตัดได้ทีเดียว ไม่ต้องยักแย่ยักยันไม่ต้องกลัวว่าจะขาดเป็นตอเลยนะคะตัวนี้จะใช้งานง่ายมากนะคะ ลักษณะของการใช้นะคะก็คือจะจับแบบนี้อย่างนี้นะคะ นี่ แบบนี้เลยนะคะ ใช้ตัดได้ลึกมากนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการแบบว่า <coughs> ขาดตอแล้วเหลือทิ้งไว้ให้เป็นหนองนะคะ ตัวเนี้ยกรรไกรเวียดนามตัวเนี้ยคือใช้ดี และอีกตัวที่นำเสนอนะคะก็คือแท่งงัดตัวนี้เลยนะคะ ที่สินค้านำเข้าจากจีนนะคะ เป็นแท่งงัดที่ ต้องมีคู่กัน ก็คือตัดตัวนี้ และตัวเนี้ยก็จะคือใช้งัดขึ้นง่าย หากเราตัดสุดนะคะ เน้นๆคือกรรไกรเลยค่ะ กรรไกรเนี่ยสำคัญมากเวลาตัดเล็บขบ ไม่ว่าเคสไหนก็แล้วแต่หากลูกค้าตัดเองที่บ้านนะคะ ก็ควรจะมีกรรไกรไว้สักหนึ่งอัน หากเป็นเล็บขบบ่อยๆอ่ะ <coughs> แนะนำเลยว่าควรจะมีกรรไกรติดบ้านติดกระเป๋าไว้ มีอาการคัน มีอาการเจ็บตามซอกเล็บ มีอาการปวด ให้ใช้กรรไกรตัดเองก่อนเลยนะคะ อันดับแรกเพื่อจะไม่ให้มี เน่าเกิดขึ้น หมายถึงแบบอักเสบแล้วมาเกิดอาการเป็นหนองแล้วเน่าอะไรประเภทนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ในขณะที่ลูกค้ากำลังเจ็บหรืออาการปวดเกิดขึ้นกับเล็บของลูกค้า ลูกค้าใช้กรรไกรตัดเองก่อนเลยค่ะ ตัดเองบริเวณที่เป็นนะคะ อันนี้เป็นการแบบเบื้องต้น พอตัดเสร็จแล้วนะคะ ลูกค้าห้ามโดนน้ำค่ะ อันดับที่2คือห้ามโดนน้ำเพราะไม่ฉะนั้นนะคะ เวลาเราตัดเสร็จแล้วแล้วมีอาการเลือดออกมา ไปโดนน้ำปุ๊บแล้วมันจะเป็นหนองนะคะ และสำหรับใครที่ <coughs> เป็นขบลึก ใช้กรรไกรเสร็จแล้วก็ควรจะมีแท่งงัดในการงัด เศษเล็บที่ทิ่มเนื้ออยู่ออกมานะคะ ก็คือตัวนี้ มันจะทำงานประสานกันได้ลงตัว ให้สังเกตดูในทุกคลิปจะใช้แค่2ตัวนี้เท่านั้นในการทำนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งสำหรับบางคนที่มีอาการแบบว่าหนังแข็งแช่น้ำแล้วก็ยังไม่นุ่มนะคะ ตัวนี้เป็นน้ำยาหนังนิ่มนะคะ ที่ใช้ทาประมาณ5นาทีถึง10นาทีในการก่อนตัดเล็บหรือหนัง ส่วนมากจะเป็นหนังนะ ตัวนี้ไม่ใช่เล็บ ใช้ตัดหนังที่แข็งด้านข้างขอบเล็บ ตัวนี้ใช้ทาขอบเล็บก่อนนะคะ ประมาณ 5-10 นาทีก่อนตัดนะคะ มันจะทำให้หนังนิ่มนะคะ หนังขอบเล็บนิ่ม และจะง่ายต่อการตัดนะคะ ตัวนี้ขวดละ59 บาทนะคะ ตอนนี้ของน่าจะมีไม่เยอะ <coughs> ถ้าใครสนใจก็ทักไลน์มา เดี๋ยวจะให้เบอร์ไลน์ไว้นะคะ แต่อุปกรณ์อันนี้คือแนะนำเลยว่าลูกค้าที่เป็นเล็บขบบ่อยๆ แนะนำให้มีไว้ติดกระเป๋าติดบ้านเลยค่ะ ลูกค้า อย่าปล่อยให้เป็นหนอง อย่าปล่อยให้อักเสบบ่อยๆนะคะ พวกนี้ มันสามารถเกิดได้เรื่อยๆ หากลูกค้าเนี่ยปล่อยให้เป็นหนองนะคะ วิธีการดูแลเล็บก็คือทุกวันเนี่ยเราอาจจะเดินบ่อยอ่ะแล้วลูกค้าไม่ได้ทำการขัดไม่ได้ทำการดูแลเล็บเลยอย่างเงี้ย มันก็สามารถจะเป็นขึ้นได้นะคะ 1คือใส่รองเท้าคัชชู 2ใส่รองเท้านักเรียน 3โดนน้ำบ่อยๆ อันนี้เป็นแน่ๆนะคะ เพราะฉะนั้นก็ดูแลตัวเองดีนิดนึงนะคะ มีติดบ้านไว้รับรองว่า ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีประโยชน์เลยค่ะกรรไกรชุดนี้นะคะใครสนใจก็ทักไลน์ มาสอบถามได้นะคะ1ชุดก็จะมีกรรไกรแล้วก็แท่งงัดนะคะกรรไกร199นะคะแท่งงัด159นะคะส่วนน้ำยาหนังนิ่มก็สำหรับคนที่มีหนังคันและหนังขอบเล็บแข็งๆเยอะๆนะคะก็แนะนำแต่ถ้าเกิดว่าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรค่ะก็คือแต่เน้นๆเลยคือกรรไกรเนี่ยหากเป็นเล็บขบบ่อยๆคือควรมีติดบ้านไว้นะคะ สวัสดีค่ะขอบคุณมากนะคะที่มาติดตาม